อาการเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ฟังภาษาไทยพอจะรู้เรื่องหรือยังคะ
โอ้ต้อง อ๋อเริ่มเริ่มเริ่มเอ่ออู้คำเมืองได้พอสมควรนะครับ
อ๋ออู้กำเมืองได้
อ๋อ
เอ่อเพราะว่าตอนช่วงที่มาเนี่ยเราต้องเรียนว่าเมื่อวานนี้เนี่ยทางพระเอ่อทางเอ่อควานควานปุ้ยนะฮะรู้สึกจะเป็นที่เป็นชาวศรีลังกาที่ผมขอให้เดินทางกลับ
ค่ะ
ค่ะ
ด้วยเนี่ย
ปุยปุยค่ะ
ก็ได้เดินทางกลับไปที่ศรีลังกาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็
อ๋อ
ไม่ได้กลับมือเปล่าด้วยนะครับได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากเอ่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านได้ทรงพระราชทานสิ่งของเครื่องใช้หลายอย่างเลยให้กับควานชาวศรีลังกากลับไปที่ศรีลังกาด้วย
อืม
อื
นะครับ แล้ว
ค่ะ
ม
ก็ตอนนี้เนี่ยทางพลายศักดิ์สุรินทร์เองก็เริ่มที่จะรับรู้แล้วก็เข้าใจนะครับการสื่อสารภาษาไทยนะครับอู้คำเมืองได้กับควานของพวกเราได้มากขึ้นนะครับค่อยๆทำไปแล้วก็
อือฮึ
ค่ะ
สุขภาพโดยรวมนะครับสุขภาพร่างกายนั้นข้างนอกเราเห็นได้เพียงแค่ข้างนอกเท่านั้นเพราะว่าช่วงสามสิบวันที่มาถึงเนี่ยเราจำเป็นจะต้องควอรันทีนน้องเขาก่อนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ตามกติกาของกรมปศุสัตว์นะครับดังนั้นเนี่ยการรักษาพยาบาลหรือการเห็นอาการบาดเจ็บต่างๆเนี่ยเราดูได้แค่เพียงภายนอกก่อนนะ
อืม
ค่ะ
ครับซึ่งก็หลายสิ่งหลายอย่างเราได้แก้ไขปัญหาไปตั้งแต่ปีที่แล้วเพราะว่าเราได้เริ่มการรักษาพยาบาลน้องเขาเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วที่เราได้ส่งคณะสัตวแพทย์พร้อมกับเวชภัณฑ์ไปเนี่ยได้รักษาไม่ว่าจะเป็นอาการฝีนะครับขนาดก้อนเบ้อเริ่มเลยนะครับ
ค่ะ อือฮึ
อืม
แล้วก็ผิวเท้าที่บางและอาการเป็นแผลอื่นอะไรอื่นเนี่ยเราได้รักษามาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยสภาพภายนอกเนี่ยดีขึ้นเยอะมากแต่ปัญหาก็คือ
อืม
ค่ะ
ว่าเรายังไม่เห็นข้างในน้องเขาอย่างเช่นสาเหตุที่ขาซ้ายเขาของน้องเขางอไม่ได้เนี่ย
ค่ะ
เรายังไม่ทราบว่าด้วยสาเหตุอะไร
อ่า
นะครับเพราะว่าที่ประเทศศรีลังกานั้นก็ยังมีข้อจำกัดเกี่ยวกับเรื่องเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆที่จะเอ็กซเรย์น้องเขาแต่ว่าที่สถาบันคชบาลที่จังหวัดลำปางของกระทรวงทรัพย์นั้นเนี่ยเรามีอุปกรณ์ครบทุกอย่างนะครับเดี๋ยวพอพ้นสามสิบวันเนี่ยเมื่อน้องสามารถออกมาจากพื้นที่ควอรันทีนได้เราก็จะเริ่มเอ็กซเรย์แล้วก็ตรวจอาการน้องอย่างใกล้ชิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อืมเห็น
แต่ว่าต้อง
อืม
ค่ะ
บอกว่าสุขภาพกายเนี่ยเราตอบได้เพียงเท่านี้แต่ที่แน่ๆสุขภาพใจเนี่ยตอนนี้น้องเขาอารมณ์ดีแล้วก็ดูมีความสุขมากกับพื้นที่ที่เขาควอรันทีนอยู่ในขณะนี้นะครับ
ค่ะ อ่าแปลว่าค่อนข้างที่จะมีความคุ้นเคยดีกับพื้นที่แล้วอะนะคะแล้วด้วยลักษณะนิสัยเขาดูเป็นช้างใจดีเป็นช้างใจเย็นนะคะท่านรัฐมนตรี
อ๋อ
โอ้ต้องบอกว่าตั้งแต่นาทีแรกที่เราได้มีการปฏิสัมพันธ์กับพลายศักดิ์สุรินทร์หลังจาก ยี่สิบสอง ปีนะครับ มีการย้ายน้องเขาจากวัดมาอยู่ที่สวนสัตว์นะครับแล้วก็ส่งควานส่งทีมสัตวแพทย์ไปนะครับหรือแม้แต่กระทั่งเช้าตรู่กลางดึกของ
ค่ะ
วันที่สองนะครับที่เราต้องพาเขาจากสวนสัตว์มาที่สนามบินที่โคลัมโบแล้วก็ขึ้นเครื่องมาถึงที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยตลอดระยะเวลาเนี่ยผมเชื่อว่าพลายศักดิ์สุรินทร์รับรู้ได้ถึงสิ่งดีๆที่กำลังจะ
ค่ะ
อือฮึ
เปลี่ยนแปลงในชีวิตเขานะครับเปลี่ยน
อืม
ค่ะ
ไปในทิศทางที่ดีขึ้นก็ทุกอย่างเนี่ยพลายศักดิ์สุรินทร์ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีไม่ว่าการเดินเข้ากรงการอยู่ในกรงการทดลองเอ่อสิ่งต่างๆนะครับในขณะที่อยู่ในกรงซึ่ง
ค่ะ
ต้องยอมรับเลยว่าน้องเขาน่าจะมีขวัญและกำลังใจอย่างดีนะครับในการที่กลับมาเมืองไทย
อืม
อือฮึ
อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อืมทีนี้เนี่ยเรื่องเรื่องของสุขภาพเอ่อตอน
แล้วเลย ค่ะ
ครับ
นี้ยังไม่น่ากังวลเท่าไหร่แต่ว่าประเด็นที่เอ่อคนไปโฟกัสก็คือเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยจะต้องคืนไหมหรือจะไม่คืนตรงนี้มีความคืบหน้ายังไงบ้างคะรัฐมนตรีคะ
อืม
โอ้อันนี้ต้องบอกว่า คนไทยเราพี่น้องประชาชนคนไทยเราโชคดีนะครับ
ค่ะ
เรามีสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นห่วงเป็นใยทุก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 อย่างในแผ่นดินไทยแห่งนี้นะครับเมื่อเมื่อวันซืนนี้เองนะครับทาง
ค่ะ ค่ะ
ผมได้รับแจ้งทางสำนักพระราชวังนะครับที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นเนี่ยได้ทรงพระมีพระมหากรุณาธิคุณโปรด
ค่ะ
โปรดให้เอาพลายศักดิ์สุรินทร์เนี่ยเข้าเป็นช้างในพระบรมราชานุเคราะห์
ค่ะ
โอ้ค่ะอื
นะครับ ดังนั้น
ม
ดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าพ่อพลายของพวกเราเนี่ยมีมีบุญมากนะครับมีบุญมากที่ในหลวงของพวกเราได้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณรับไว้ดูแลนะครับอยู่ในพระบรมราชานุเคราะห์ซึ่ง
อืม
พอมีสถานะแบบนี้ปุ๊บเรื่องส่งคืนหรือว่าจะกลับคืนเมื่อไหร่ก็คงไม่ต้องพูดถึงแล้วล่ะครับ
อืม
อื
และอย่างค่ะอย่างอย่างที่เราเป็นห่วงกันคือนอกเหนือจากพลายศักดิ์สุรินทร์ที่เราเอากลับมาเพื่อทำการรักษาดูแลอันนี้เราก็ไม่น่าเป็นห่วงและอยู่ในความดูแลของไทยเราละแต่ว่า
ม
ครับ
ในส่วนของพลายประตูผาที่ก่อนหน้านี้ทางคุณกัญจนาไปก็ไม่ได้เจอนะคะแต่ว่าล่าสุด
ค่ะ
ครับ
เห็นว่าเมื่อวานนี้ทางท่านทูตได้เจอแล้วได้รับรายงานว่ายังไงบ้างคะอาการหรือว่าความแข็งแรงสภาพความเป็นอยู่ของพลายประตูผาค่ะ
ต้องบอกว่า ตอนที่พี่นาไปนะครับไม่ได้เจอนะครับ
อือฮึ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจากการที่ท่านทูตนะครับได้ได้ไปเจอแล้วก็พี่นาเองเนี่ยจริงๆไม่ได้ไม่ได้เพิ่งมาตามทั้งสาม
ค่ะ
ค่ะ
เชือกนี้นะครับพี่นาเนี่ยตามข่าวพลายศักดิ์นรงค์พลาย
อืม
อืม
ประตูผาแล้วก็พลายศักดิ์สุรินทร์เนี่ยมาเป็นปีๆแล้วนะครับ
ค่ะ
จากที่รายงานแล้วก็ได้พูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญแล้วก็สัตวแพทย์เนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าพลายศักดิ์สุรินทร์นั้นเนี่ยเพิ่งไปตอนปีสี่สี่
ค่ะ
นะครับตอนนั้นน้องเขาอายุแปดขวบแล้วมาถึงวันนี้เนี่ยยี่สิบสองปีผ่านไปเนี่ยเขากำลังจะอายุสามสิบขวบแล้วนะครับ
อืม อืมค่ะ
อืม
ในขณะที่อีกสองเชือกก็คือพลายศักดิ์นรงค์แล้วก็พลายประตูผาเนี่ยไปก่อนพลายศักดิ์สุรินทร์อีกแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
อย่างพลายประตูผาเนี่ยตอนนี้เนี่ยอายุสี่สิบเก้าจะห้าสิบอยู่แล้ว
อืมแก่แล้วนะคะ
นะครับ ไม่
อืม
ส่วนส่วนพลายศักดิ์นรงค์เนี่ยอีกเชือกนึงเนี่ยอันนี้ไปก่อนไปก่อนอีกซึ่งก็จะอายุมากขึ้นไปอีกนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยการที่จะอันนี้ทางสัตวแพทย์และผู้เชี่ยวชาญเห็นตรงกันนะครับว่าการที่จะเคลื่อนย้ายนะครับในขณะที่มีอายุมากขนาดนี้เนี่ยจะเป็นอันตรายต่อตัวของพลายเองทั้ง
ค่ะ อือฮึ
อื
สองพลายนะครับ
โอ
ม
อันนี้
้
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับจากการที่ท่านทูตได้ไปพบรวมทั้งจากที่พี่นาได้ไปดูเองด้วยนะครับทั้งประตูผาทั้งศักดิ์นรงค์นั้นเนี่ยทั้งสองเชือกก็อยู่ในความดูแลที่ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับยัง
ค่ะ
อืม
อยู่ดีมีสุขตามปกติอยู่นะครับไม่ได้มีอะไรต้องน่าเป็นห่วงทั้งสองเชือก
อือฮึ
อืมอืมก็แปล
นะครับ
ค่ะ
ว่าตอนนี้เราก็คงสบายใจได้ว่าเราก็คงจะไม่ต้องเป็นห่วงทั้งสองเชือกนี้ที่อยู่ที่นั่นเขาได้รับการดูแล อย่างดีนะคะ เพราะว่าคือคือมันก็มีประเด็นเกี่ยวกับระหว่างประเทศเหมือนกันที่ชาวศรีลังกาเองเขาก็
ถูกต้องครับ
อืม
เป็นห่วงกลัวเหลือเกินว่าเราจะเอาช้างกลับไทยหมดอย่างเงี้ยค่ะ เราได้มีการพูดคุยกับทางเอ่อทางทูตที่นั่นหรือว่าทางการที่นั่นเพื่อความมั่นใจหรือว่าลดกระแสสังคมที่ศรีลังกาไหมคะท่านคะ
คือประเด็นแรกเนี่ยนะครับเราต้องบอกก่อนว่าที่การประสานงานกับรัฐบาลศรีลังกาต้องขอบคุณรัฐบาลศรีลังกามากที่ได้ให้ความร่วมมือนะครับทุกเรื่องเป็นอย่างดีเลยตั้งแต่ต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็ทางการไทยเนี่ยเราไม่เคยพูดถึงประเด็นที่จะนำเอาช้างที่เหลือกลับมาไม่เคยพูดประเด็นนี้นะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ครับเพราะว่าทั้งสอง
ค่ะ
อืม
เชือกน่ะยังมีความเป็นอยู่ที่ปกติสุขดีอยู่เผอิญว่าพลายศักดิ์สุรินทร์เท่านั้นเองที่มีอาการบาด
อือฮึ
อืม
เจ็บที่เรื้อรังจนกระทั่ง
ค่ะ
ทางศรีลังกาเนี่ยไม่สามารถรักษาได้นะครับเกินเกินศักยภาพก็เราก็เลยเอาตัวกลับมารักษาที่ที่เมืองไทย คราวนี้
อือฮึค่ะ
ในกรณีของพลายศักดิ์นรงค์กับ พลายประตูผาที่เหลือเนี่ยถ้าหากในอนาคตเกิดอาการบาดเจ็บขึ้นเนี่ยทางทางกระทรวงนะครับผมเองก็เลยมานั่งคิดว่าที่ดีวิธีที่ดีที่สุดก็คือการแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ
อืม
ในเร็วๆนี้นะครับ
อ่า
ต้นประมาณต้นเดือนกันยานี้เนี่ยพี่นานะครับพร้อมกับคณะของผู้เชี่ยวชาญของกระทรวงทรัพย์ทั้งสัตวแพทย์เอ่ยผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องช้างเนี่ยจะเดินทางไปที่ศรีลังกาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ผมคาดว่าอยากจะให้มีการเซ็น
ค่ะ
เอ็ม โอ ยู กันเกิดขึ้นนะครับในการแลกเปลี่ยนความรู้แล้วก็ด้านวิชาการนะครับคือในเมื่อเรา
ค่ะ
อือฮึ
เอาช้างเรากลับมาเนี่ยอายุเขามากแล้วเนี่ยนะครับเอากลับมาก็จะเป็นอันตรายกับตัวเขาครั้นเราจะส่ง
อืม
ทีมงานของพวกเราไปรักษาอยู่ตลอดมันก็ไม่ไหวอีกเหมือนกัน
อืม
ดังนั้นเนี่ยสอนเขาเลยดีกว่า
ค่ะ
นะครับแลกเปลี่ยนความรู้อาจจะเป็นการลงนามกันระหว่างสถาบันคชบาลนะครับกับทาง
ค่ะ
อืม
สถาบันทางมหาวิทยาลัยที่เมืองแคนดี้เพราะว่าที่มหาวิทยาลัยที่เมืองแคนดี้เนี่ยช่วงที่เรารักษาพลายศักดิ์สุรินทร์เนี่ยเราได้ส่งตัวอย่างเลือดไปไปตรวจนะครับได้ มีการทำงานกันมาณระดับหนึ่งซึ่งพอถึงวันนี้เนี่ยทางมหาวิทยาลัยดังกล่าวเนี่ยคณะสัตวแพทย์ของมหาวิทยาลัยแคนดี้เนี่ยก็บอกว่าพร้อมที่จะช่วยดูแลนะครับช้างเชือกที่เหลืออยู่
อื
ค่ะ
ดังนั้น
ม
การแลกเปลี่ยนนะครับความรู้ทางด้านเชิงวิชาการผ่านทาง เอ็ม โอ ยู ที่เราอยากจะเซ็นระหว่างอาจจะเป็นสถาบันคชบาลนะครับแล้วก็สถาบันการศึกษานั้น
ค่ะ
อือฮึ
เนี่ยผมคิดว่าจะน่าเป็นการแก้ปัญหาระยะยาวนะครับ
อืม
อืม
ให้พี่น้องประชาชนคนไทยได้วางใจได้ว่าช้างที่เหลือนะครับอีกสองเชือกคือพลายศักดิ์ศักดิ์นรงค์กับพลายประตูผาเนี่ยจะได้มีการดูแลอย่างถูกต้องนะครับ
ค่ะ
อื
อืม
ม
พอเกิดเคสแบบนี้ขึ้นเนี่ยก็มีการตั้งคำถามว่าเอ๊ะถ้าในอนาคตเราจะต้องส่งช้างหรืออะไรไปเนี่ยจะต้องมีการทบทวนหรือว่าอะไรไหมคะรัฐมนตรีคะหรือว่าต้องมีเอ่อ
อย่าง
criteria หรือว่าข้อตกลงระหว่างสองประเทศที่มันเข้มข้นมากกว่านี้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อ๋อมาตรการเหล่านี้ไม่ยากครับเพราะว่าตั้งแต่
ค่ะ
ค่ะ
วันที่ผมเข้ามารับตำแหน่งเมื่อวันที่สิบกรกฎาคม
อืม
ผมได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์เนี่ยตั้งแต่วันที่สิบกรกฎาคมปี
ค่ะ
สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสอง และสิ่งแรกที่ผมได้ประกาศตอนที่ผมเข้ามารับตำแหน่งนี้ก็คือว่านโยบายในการที่เราจะไม่ส่งช้างออกนอกประเทศอีกต่อไปไม่ว่าจะเป็นในกรณีใดก็แล้วแต่
อื ม
นะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยณตอนนี้กติกาดังกล่าวก็ยังมีผลบังคับใช้อยู่ดังนั้นเนี่ยก็อยากให้ท่านผู้ฟังและพี่น้องประชาชนคนไทยได้สบายใจได้ว่าไม่มีการส่งช้างออกนอกประเทศไทยอีกต่อไปนะครับ
ค่ะ แล้วอย่างนี้เราจะมีแนวคิดที่เราจะไปดูแลช้างเชือกอื่นๆที่เราส่งไปเป็นทูตสันถวไมตรีประเทศอื่นไหมคะ
อืม
อย่างญี่ปุ่นเดนมาร์กอะไรเงี้ย เราจะต้องมีการไปสำรวจเหมือนเหมือนกรณีของศรีลังกา อันนี้คือได้เราเราได้รับการร้องเรียน แต่ต่อไปเราจะต้องมีการไปสำรวจในประเทศต่างๆไหมคะ
ต้องต้องเรียนว่าแต่ละประเทศที่ส่งไปอยู่เนี่ยนะครับในก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียเดนมาร์กหรือแม้แต่ญี่ปุ่นนั้นเนี่ยเอ่อเท่าที่เราได้รับรายงานมานั้นเนี่ยแต่ละเชือกก็ได้รับการดูแลอย่างดีนะครับแล้วก็ประเทศที่แต่ละเชือกไปอยู่นั้นเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นประเทศที่มีศักยภาพในการดูแลศักยภาพในการรักษานะครับทั้งในเชิงวิชาการแล้วก็อุปกรณ์แล้วก็บุคลากรด้วย
ค่ะ
อืม
นะครับมีบังเอิญเพียงแค่กรณีของพลายศักดิ์สุรินทร์เท่านั้นเองที่มีการใช้งานตามประเพณีของเขานะครับซึ่งแต่ละประเทศก็จะมีวัฒนธรรมประเพณีแตกต่างกันไปนะครับบวกกับว่าการที่ยังศักยภาพในการรักษาพยาบาลนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่ถึงดีพอนะครับทำให้เกิดกรณี
อื ม
ค่ะ
ของพลายศักดิ์สุรินทร์ขึ้นแต่ว่าผมคิดว่าในกรณีของเชือกที่เหลือทั่วโลกเนี่ยไม่น่าจะเกิดปัญหาเช่นนี้นะครับแล้วก็แต่ละประเทศก็
อืม
อืม
รู้สึกว่าจะดูแลช้างของเราอย่างดีด้วยเช่นกันเพราะอยู่ในสวนสัตว์เอ่ยอะไรเอ่ยที่
อืม
ได้รับการยอมรับแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเรียนท่านผู้ฟังแล้วก็พี่น้องประชาชนนะครับว่าถ้าหากว่ามีข้อมูลใดที่ ทำให้เป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่องความเป็นอยู่ของช้างเราที่ใดเนี่ยขอให้แจ้งมาได้นะครับเราจะได้ให้ให้คนอาจจะผ่านทางกระทรวงการต่างประเทศก่อนนะครับให้ทางท่านทูตในแต่ละประเทศเข้าไปดูดูว่าเป็นอย่างไรอะไรอย่างไรเพราะว่าถ้าหากว่าอยู่ๆไม่มีอะไรแล้วเราเข้าไปเอ่อเข้าไปดูเข้าไปอะไรเนี่ยเดี๋ยวก็จะเกิดการเข้าใจ
อืม
ค่ะ
ผิดระหว่างประเทศได้นะครับ
นี่พอเราพูดถึงเรื่องช้างเนี่ยนะคะคุณวราวุธก็มีคุณผู้ฟังหลายท่านที่ถามมาและให้ความสนใจมากอย่างมีท่านหนึ่งถามว่าอย่างช้างสองเชือกที่อยู่ศรีลังกานี่เขาโดนใช้แรงงานหรือว่าต้องแห่พระเดินทางไกลล่ามโซ่เหมือนกันกับพลายศักดิ์สุรินทร์ไหมคะ
อืม ค่ะ อ่า
อาจจะโดนไม่เยอะเท่านะครับเพราะว่าอันนี้ผมอันนี้ตอบแทนไม่ได้จริงๆเพราะว่าแต่ละวัด
อืม ค่ะ
ค่ะ
แต่ละสถานที่ก็จะมี คงจะมีแนวทางหรือว่าวิธีการดำเนินการรวมถึงการดูแลรักษาความเป็นอยู่เนี่ยแตกต่างกันไปนะครับทีนี้คงจะตอบแทนแต่ละที่ไม่ได้แต่ว่าอย่างน้อยการที่ท่านทูตได้ไปเห็นพี่นาได้ไปเห็นด้วยตาตัวเองได้เห็นสภาพแวดล้อมนั้นเนี่ย
ค่ะ
อือหือ
ก็ถ้า
ยังอยู่ดีมีสุข
ยังปกติสุขดีอยู่เนี่ย
อืม
ก็คงจะไม่ได้มีอะไรน่าน่ากังวลนะครับ
ค่ะมีอีกท่านหนึ่งเชียร์คุณกัญจนาท่านรัฐมนตรีวราวุธที่ช่วยเหลือพลายศักดิ์สุรินทร์ขอให้บุญรักษานะคะ
อืม อืมค่ะ
แล้วก็เอ่อขอบคุณคุณท็อปคุณนาที่ช่วยให้คนไทยยิ้มได้ในช่วงการเมืองเครียดๆแบบนี้นะอ่ะเรื่องนี้มันก็มาช่วยพักผ่อนคลายบรรยากาศการเมืองไปได้
อืม ผ่อนคลายสอ่าใช่อืม
ใช่ค่ะ
ก็ก็ดีใจครับที่นำเอาสิ่งดีๆนะครับมาให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยได้เพราะว่าถึงแม้ว่าจะเลือกตั้งเสร็จแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็ตอนนี้จะว่าไปก็เป็นรัฐบาลที่ผมรักษาการอยู่ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์แต่
ค่ะ
ค่ะ
ก็ยังยังกินเงินเดือนภาษีประชาชนอยู่ดังนั้นหน้าที่ใดที่สามารถทำให้ได้เราก็ต้องทำเต็มที่จนกว่าจะมีรัฐมนตรีท่านใหม่เข้ามารับตำแหน่งนะครับ
อืม
อ่าไหนๆท่านพูดเรื่องนี้อยากจะถามหน่อยขออนุญาตเลยค่ะท่านถามว่าอย่างเนี่ยตอนนี้เราเป็นรักษาการเราได้มีการเตรียมการหรือว่าเตรียมแผนงานที่จะส่งต่อให้กับรัฐมนตรีคนต่อไปไหมคะว่าระยะสั้นเราต้องทำอะไรเร่งด่วนระยะต่อไปทำอะไรหรือทำอะไรไปแล้วบ้างเราได้เตรียมแผนตรงนี้ไว้ไหมคะ
อืม
อ๋ออันนี้ผมเชื่อว่าทางฝ่ายราชการนะครับคงมีการเตรียมแผนเอาไว้แล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงต้องดูด้วยว่ารัฐมนตรีคนต่อไปนั้นเนี่ยจะมีแนวทางอะไรอย่างไรอาจจะไม่ตรงกับผมก็ได้นะครับแล้ว
อืม
ค่ะ
ก็การทำงานแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้ทำมานั้นเนี่ยผมย้ำว่ามันไม่ใช่เอ่อเราไม่ได้ทำตามเอ่อเรียกว่าอะไรล่ะอารมณ์อยากจะทำก็ทำแต่ว่าอย่างนโยบาย
อืม
อืม
เรื่องการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศ climate change หรืออะไรต่างๆนั้นเนี่ยมันเป็นวาระของโลกมันเป็นเรื่องเร่งด่วนเป็นเป็น
อือฮึ
เทรนด์ที่ทั่วโลกกำลังให้ความสำคัญดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมได้ทำมาควบคู่กับเพื่อนๆข้าราชการกระทรวงทรัพย์ตลอดสี่ปีที่ผ่านมานั้นเนี่ยถือเป็นวาระเร่งด่วนของโลกเลยไม่ใช่เฉพาะของประเทศไทยนะครับก็หวังว่า
อืม
ค่ะ
จริงว่ารัฐมนตรีท่านต่อไปนั้นเนี่ยท่านจะให้ความสำคัญแล้วก็มาสานต่อสิ่งที่พวก
อือฮึ
พวกเราชาวกระทรวงทรัพย์ได้เริ่มทำกันไว้ไม่ใช่เป็นประเด็นเรื่อง
ค่ะ
ค่ะ
การเมืองแต่ว่ามันเป็นทางผมคิดว่ามันเป็นทางรอดของประเทศไทยในการที่จะเดินไปข้างหน้านะครับ
อืม ค่ะแปลว่าอย่างนี้แม้ว่าท่านจะวางจากการเป็นรัฐมนตรีไปแล้วแต่เรื่องของทรัพยากรธรรมชาติเรื่องของสิ่งแวดล้อมท่านก็ยังคงลงมือทำต่อถูกไหมคะ
อืม
อ๋อถูกต้องครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราผมผมเองทำไม่ใช่เพราะตอนแรกก็เข้ามาในฐานะเป็นนักการเมืองมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการ
ค่ะ
นะครับแต่ว่ามาถึงวันนี้เนี่ยผ่านมาสี่ปีเนี่ยเอ่อต้องเรียนว่ามันไม่ได้ทำเพราะหน้าที่อีกต่อไปแล้ว
อืม
หลายเรื่องที่ทำหลายเรื่องที่สั่งการหลายเรื่องที่ได้เคี่ยวเข็นเราก็ตามกำชับเนี่ยมันทำเพราะคือคือด้วยใจรักนะครับแล้วก็เราเรายิ่ง
อืม
อืม
อยู่ไปก็ยิ่งอินกับเรื่องที่เราทำดังนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ภาระหน้าที่ทางการเมืองอีกต่อไปแต่ว่ามันก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายชีวิตของผมเหมือนกันนะครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
ค่ะพี่กรณ์มีตรงไหนเพิ่มเติมค่ะ
เรื่องไหนที่รัฐมนตรีอยากจะ ให้คนใหม่เข้ามาแล้วสานต่อมากที่สุดคะที่ที่เราวางไว้
ผมคิดว่าน่าจะเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการสร้างความตระหนักรับรู้ถึงปัญหาเรื่อง climate change ที่กำลังเกิดขึ้นทั่วประเทศ
อือฮึ
ค่ะ
ปัญหาเอลนีโญลานีญาที่เป็นผลกระทบจากการเพิ่มขึ้นของปริมาณก๊าซเรือนกระจกการที่จะเร่งให้ทุกหน่วยราชการของประเทศไทยรวมไปถึงพี่น้องประชาชนนั้นได้เข้าใจถึงปัญหาที่เกิดขึ้นและ
ค่ะอืม ค่ะ
ข้อจำกัดที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาษีสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้อจำกัดในการทำงานระหว่างประเทศซึ่งประเทศไทยเราเนี่ยจะโดนบีบไปเรื่อยๆนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เร่งด่วนมากนะครับดังนั้นเนี่ยทุกองคาพยพในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นภาคราชการพี่น้องประชาชนหรือภาคธุรกิจวันนี้ต้องยอมรับว่าภาคธุรกิจภาคเอกชนภาคอุตสาหกรรมเนี่ยได้เดินหน้าไปเยอะมากเดินหน้าไปก้าวไกลกว่าภาคราชการอีกนะครับก็เป็นสิ่งสำคัญที่หน่วยราชการแล้วก็พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งระดับรากหญ้านั้นเนี่ยจะต้องปรับตัวให้เข้าทันเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะเข้าใจปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
climate change เรื่อง carbon credit ต่างๆเหล่านี้แต่ว่าในอนาคตอันใกล้ความไม่รู้จะไม่สามารถเอามาอ้างได้อีกต่อไปเพราะว่าถ้าหากนานาอารยประเทศนั้นเนี่ยมีกฎกติกาสากลเป็นเรื่องของกฎหมายเป็นเรื่องของกำแพงภาษีเรื่องสิ่งแวดล้อมขึ้นมาเนี่ยเราก็จะโดนเขาบังคับโดยอัตโนมัตินะครับดังนั้นเนี่ย
อืม อืม
ค่ะ
จากนี้ไปมันผมถึงได้บอกว่ามันไม่ใช่ทางเลือกที่เราจะทำหรือไม่ทำแต่มันเป็นทางรอดของประเทศไทยที่จะยืนอยู่บนเวทีโลกนะครับ
อืม